หมายเลข5ดีกว่า
อุ๊ยวิดีโอคอล วิดีโอคอล
ไม่จริง
โอ้อัน
ไม่จริง
หญิงกำลังแปรงฟันอยู่
ไม่เคย
นี้ฟาเก้ชัดๆฟาเก้ฟาเก้
อันนี้ปาเก้เลย
หรอจริงเปล่า
ไม่มีทาง
จริง
คุณดูที่สะท้อนเลนส์ผมดิ มันไม่ได้สะท้อนอะไรหน้าจอเขาเลยนะฮะ
เออ
อันนี้แบบตามหลักฐานของนักสืบเลยนะ
ไม่จริง
ดูแล้วไม่น่าใช่ฮะ
ไม่
แฟนๆว่า real or fake ฮะ แฟนๆบอกว่า real อยู่เลยอะขนาดเงาสะท้อนไม่ใช่
โห
เอาความจริงหน่อยได้ไหมเอาความจริง
อันนี้ความจริง
แล้วผมจะแปรงฟันแล้วกูจะทำปากจู๋เพื่อ
เออมันไม่ใช่
อ่ะ
ปกติวิดีโอคอลกันช่วงไหน
ไม่มีนะ มีนะหรือไม่มีน้อยมากนะมีน้อยมากเลยครับมี
มีน้อยมีน้อยจริงมีน้อย
วิดีโอคอลที่เป็นความทรงจำของเรา
น้อย
หรือล่าสุดก็ได้คือวิดีโอคอลเป็นเรื่องอะไร
เป็นความทรงจำลางๆครับที่แบบ
จำไม่ได้วะ
อาจจะมึนอยู่ แล้วอยู่ดีๆ ก็คอมาอะไรสักอย่าง อันนี้ผมจำได้อันนี้ผมจำได้ใช่
ใช่เหรอวะ ใช่วะ
มึงนี่กวนกูมาเลยแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้จำไม่ได้นะ
อะไร ไม่ได้
แล้วเขามาวิดีโอคอลเขาพูดว่าอะไร
มึงมานี่เลยนะ
เอาโอเคครับแปรงฟันแปรงฟันต่อแปรงฟัน
ไปมา ต่อ
Real or fake
อันนี้ปาเก้แน่นอนอันนี้ปาเก้ครับ
อันนี้ปาเก้นี่ปาเก้
อันนี้ตัดต่อของแท้
อันนี้ตัดต่อจริงๆครับ
ของแท้เลย
อันนี้ตัดต่อนะฮะฟาเก้ครับ
ครับ